ขอต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีชื่อเสียงและทรงพลังอย่างสุคอย เอส ยู ยี่สิบห้า Frogfoot ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจและความปลอดภัยของนักบิน โดยเฉพาะในบริบทขององค์การใช้งานในสนามรบที่มีความซับซ้อนและท้าทายมากยิ่งขึ้น สุคอย เอส ยู ยี่สิบห้า Frogfoot เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบสุคอยของสหภาพโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในการต่อสู้กับเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียง เครื่องบินรุ่นนี้มีความทนทานสูง สามารถปฏิบัติการจากสนามบินที่ไม่ได้รับการเตรียมพร้อม และมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย รวมถึงจรวดนำวิถีและระเบิดหลากหลายประเภท สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เอส ยู ยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดเป็นรุ่น เอส ยู ยี่สิบห้า เอส เอ็ม สาม ซึ่งมาพร้อมกับระบบนำทางและโจมตี พี อาร์ เอ็น เค ยี่สิบห้า เอส เอ็ม หนึ่ง และระบบควบคุมการยิง เอส ยู โอ สามเก้า เอ็ม ที่ทันสมัยนอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์และทีวี รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบป้องกันตัวเอง วี เอฟ ยี่สิบห้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีการต่อต้านอย่างหนัก ในด้านเครื่องยนต์ เอส ยู ยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตทูมานสกี้ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองเครื่องซึ่งให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจในระดับความสูงต่ำและความเร็วต่ำ โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถบินได้ในระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้หลากหลายประเภท รวมถึงน้ำมันดีเซล ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านทรัพยากร ในด้านการประหยัดเชื้อเพลิงและประสิทธิภาพการใช้งานจริง เอส ยู ยี่สิบห้า มีการออกแบบที่เน้นความทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษา ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานในสนามรบที่มีความท้าทาย ห้องนักบินของ เอส ยู ยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดด้วยหน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันและระบบแผนที่ดิจิทัล รวมถึงระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่รองรับทั้ง จี พี เอส และ จี แอล โอ เอ เอส เอส ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการนำทางและการโจมตีเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยและระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน เอส ยู ยี่สิบห้า มาพร้อมกับเก้าอี้ดีดตัวซีเวดด้า เค สามหก ดี ห้า ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของนักบินในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยเรดาร์และระบบป้องกันตัวเองที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตี สรุปแล้วสุคอย เอส ยู ยี่สิบห้า Frogfoot ยังคงเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีความสามารถและความทนทานสูง โดยเฉพาะหลังจากการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจและความปลอดภัยของนักบิน หากคุณสนใจในเทคโนโลยีการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม